Okay. Let's wait like for a while, like for people coming. ครับผมนั้นเดี๋ยวรอคนก่อนนะครับผมรอคนก่อนที่จะจับนะครับ จะได้เห็นว่าเราจับ lucky draw จริงๆนะครับ โอเคครับโอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาจับ lucky draw นะครับ ก็คือเอ่อ pink simple and นะครับผมจะเป็นหมวกแก๊ปสีชมพูนะครับ ก็ก็ใครที่ได้ซื้อของหน้างานของงานคอนเสิร์ต แอล แอล นะครับ ก็จะมีนะครับ เห็นไหมครับ มีรายชื่ออยู่ในนี้นะครับนะครับ อยู่พอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าในนี้มี ไม่แน่ใจว่ามีในนี้มีกี่ใบนะครับ แต่ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็ใครที่ใครที่มีสิทธิ์เข้าไปในนี้อยู่ในนี้ก็ ก็ถ้าคนดูอยู่นะครับตอนนี้กำลังจะจับแล้วนะครับนะครับผมมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยผมผมยังไม่คุ้นชินกับเสียงเอฟเฟกต์เท่าไหร่นะเนี่ยอย่างเช่นเดี๋ยวขอลองเล่นก่อนระหว่างคนที่รอคนเข้ามานะครับ โอเค อันนี้น่าจะใช้หลังจากที่เราเราได้ผู้โชคดีแล้วนะครับอ๋อนี่ตบเลย โอ้โห อืมเป็นไงล่ะมีไหมนะโอ้โหได้ดีเลย ดีเลย ดีเลยโอเค ดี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 ครับ อ่ะ เอาเป็นว่าผมว่าน่าจะประมาณนี้ประมาณแปดร้อยคนแล้วนะครับ ก็น่าจะเขาเขาน่าจะเข้ากันมาแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมจะลองจับเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นหนึ่งท่านก่อนนะครับ แล้วผมก็จะเก็บท่านท่านนี้ไว้นะครับ ประมาณจะมีเก้ารายชื่อนะครับ ผมก็ first เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับครับผม ครับผม รายชื่อแรกนะครับ อ่า เราได้มาแล้วนะครับผม มีมีดนตรีลุ้นไหมมีดนตรีลุ้น ขอดนตรีลุ้นได้ไหมครับ อืม ไม่ใช่ดนตรีลุ้นนะโอเคครับ ครับผมหมายเลขนะครับเอออะไรเนี่ยอ๋อ นี่คือ โอเคครับเดี๋ยวผมปิดก่อน โอเคครับ เอ่อ ขอโทษนะครับ คือผม อ่านไม่ออก <laughs> โอเคแป๊บนึงนะครับ เอาเป็นว่าคนที่นะครับ คนที่ได้นะครับ หมายเลขแรกนะครับ ชื่อว่าหลิงเพแฟนครับ หลิงเพแฟนนะครับ หลิงเพแฟนนะครับผม หลิงเพแฟนนะครับผม คุณเป็นผู้โชคดีครับ โอเคครับ ออเดอร์หมายเลขที่ศูนย์หนึ่งเก้านะครับผมทุกคน หมายเลขศูนย์หนึ่งเก้านะครับ หมายเลขแรกนะครับศูนย์หนึ่งเก้าตบมือตบมือ โอเคครับคุณได้หมวกสีชมพูไปแล้วนะครับ อันดับสองนะครับ เดี๋ยวผมจะจับนะครับ เอ่อ อะไร หมาเห่าเออ ที่บ้านเลี้ยงหมาก็เลยมีหมาเห่าอันนี้ เดี๋ยวสิโอเค อันนี้แหละ ครับผม อันดับสองนะครับ คนที่จะได้หมวกแก๊ปไปนะครับ ก็คือนี่นะครับ คนนั้นนะครับก็คือ ก็คือคุณโยแมน อะไรวะทำไม แม่จุงอ่านไม่ออกอ่ะ แต่ไม่เป็นไร ยูแมน อะไรอ่ะ อ่ะเอาเป็นว่า อ่ะไม่มีที่อยู่ด้วยนะครับ อ่ะยูแมนชิงครับ คุณยูแมนชิงนะครับ คุณยูแมนชิง เอ่อ เอ็ก เอ็ก เขาก็จะเป็นสวิตทีนะครับผม อ่ะสวิตทีใช่ไหม ใช่ไหม ไม่แน่ใจใช่ไหม ไม่บอกหน่อย
โอ้โหมืดตึ๊บ <laughs> ไม่เป็นไรวางไว้เดี๋ยวช่วยกันขยาย
มืดมืดมืดตึ๊บ อ่ะเดี๋ยวค่อยให้ไม่เป็นไร อ่ะระวังไว้ก่อนนะครับ ก็ congratulations ครับ โอเค ไป อันดับสามนะครับ อันดับสาม
ทำไมไม่เอาถังมาให้เขาดูอะว่าทำอย่างนั้นนะเออเขาได้รู้
อ้าว อันดับที่สามนะครับ ก็คือ โอเค ได้ละ อันดับที่สามก็คือ ทำไมไม่ อ๋อ นี่มันสิบ อ๋อ โอเค อันดับที่สาม อ่ะ อันดับที่สามนะครับ ก็คือคุณปิยวันลอยครับ ชื่อว่าเลยนะครับผม account นะครับคือคุณ P P L I O สามหนึ่ง something ศูนย์นะครับผม
ไม่รู้แล้วจำไม่ได้
order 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 เนอร์ศูนย์หนึ่งหกครับโอเคครับโอเคครับกรณีนี้เราสามารถเอ็นดูคนอายุมากกว่าได้ไหมครับ <laughs> ได้ครับโอเคครับอ่ะเราไปกันต่อนะครับผม
เอาให้เขาเห็นด้วยเวลาจับมา
อ่าสามอันนี้กี่ใบแล้วเนี่ยสามใช่ไหมเรามีหมวกเรามีหมวกเท่าไหร่นะแม่นะ
เก้าใบ
เก้าใบโอเคโอเคครับโอเคครับ order no นะครับศูนย์สองหนึ่งนะครับแม่แม่เป็นหมอเลยเนี่ยฮะอะไร
ไม่ใช่อันนี้อันนี้
โอเคคุณมิยาโกะครับมิยาโกะวาตานาเบะครับมิยาโกะมินาดามีวาตานาเบะนะครับผมออเดอร์ศูนย์สองหนึ่งครับผมหรือว่า account นะครับคุณ purple purple underscore key key poly ครับอ่าเดี๋ยวเราหาตามหากันนะครับโอเคเดี๋ยวเพิ่งตบมือแม่
อ๋อเหรอ
โอเคยังไฮเทคกว่านี่โอเคครับคุณมิยาโกะนะครับได้ไปนะครับผมคุณมิยาโกะวัตานาเบะชื่อเหมือนจุงตอนเด็กๆนะเจตานาเบะ
คนละอย่างเขาไม่เหมือน
ไม่ใช่หรอ อ๋อเหรอไม่ใช่หรอ
เหมือนที่ไหน
เอาไปอันนี้อันที่สี่แล้วนะครับอันนี้แบบคนที่ห้านะครับที่จะได้หมวกของพวกเราไปนะครับผมซึ่งจริงๆผลิตมาค่อนข้างน้อยพอสมควรเพื่อมาเล่นเกมกับทุกคนอย่างนี้นะครับโอเคครับทุกคน order no นะครับผมคนถัดไปนะครับ order no ศูนย์
ซ้ำ
ฮะ
ซ้ำซ้ำ
อ๋อ
ซ้ำเมื่อกี้สิบหกซ้ำ
อันนี้ซ้ำใช่ไหม R สามสิบสองโอเคครับ
ใช่เอาวางไว้ข้างนอก
R สามคนนี้ซ้ำโอเคครับโอเคครับคนถัดไปนะครับคนที่ได้ไม่มี order no นะครับแต่คนเขาชื่อว่า ซูรุเจียอ่ะเอาเป็นว่าอ่ะเอาเป็นว่าเราเอาเป็นว่าเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืมเดี๋ยวเรามาหาตามหากันนะครับว่าเขาเขาคือใครนะครับคือเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาชื่อว่าอะไรคือเป็น Z Z H U R U I J I A ครับหรือว่าจูริจูริเจียจู
ซูซูริเจีย
จูซูริ
อาจจะเป็นนามสกุลซูริเจีย
ซูริเจียนะครับอ่ะเอาเป็นว่า
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปแล้วก็ตามหาเขาก็ได้
ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
เขาต้องจำลายมือเขาได้อยู่แล้ว อือฮึ
โอเคครับ มาไปต่อนะครับ
หมวกชมพูมีแค่เก้าใบแต่ว่ามีหมวกสีอื่นเหลือถ้าจงจับเกินมันจะเกินนะ
ฮะ ไม่เป็นไรนะหนึ่งอะไรนะห้า
ไข่สี่
ใครสี่โอเค โอเคออเดอร์นะครับออเดอร์ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับคุณ คุณแบบนึงนะครับรอ sound effect ก่อนโอเคครับออเดอร์หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับคุณฮายาชิเอริกะครับ ฮายาชิเอริกะ โอเค ไปต่อนะครับ อ่ะ เรา โอเคครับเราจับต่อ เหลืออีกสักเหลืออีกสามใบนะครับทุกคนมา คนถัดไปนะครับ ศูนย์สี่แปด zero four eight นะครับผม order no นะครับศูนย์สี่แปด zero four eight คุณ
ห่วง
ฮัง
ห่วง
ฮัน ฮาฮัง คุณฮังฮันนี่ ครับผมคุณฮังฮันนี่นะครับโอเคครับ คุณฮังฮันนี่นะครับโอเคศูนย์สี่แปดเดี๋ยวเราหาจากออเดอร์นู้นได้ โอเคครับไปต่อนะครับ เก่งมากครับเก่งมาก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  คือถ้าหาไม่เจอก็คือทำไงดีแม่นะ
เจอ
หาไม่เจอค่อย ถ้าหาไม่เจอก็จับใหม่ได้
กลับใหม่
จับใหม่ได้ โอเคครับ
กลับใหม่กี่โมง
โอเคครับ มีสามครับ สามครับ ไปต่อนะครับไปต่อนะครับ โอเค โอเคครับ เอาละโอเคครับหมายเลขถัดไปนะครับไม่มีเขียนนะครับแต่ชื่อว่าคุณคุณคุณ
ประเดี๋ยวเรียก
คุณ มารี ฮา มาริยามาริฮาเหรอ มาริฮาเดวิดนะครับผม มาริฮาเดวิดนะครับผมชื่อ account คือจุงดังแฟนส์ครับโอเคครับ congratulations ครับ เหลือเท่าไหร่นะแม่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดโอเค
ใบสุดท้าย
ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายนะครับผม โหใบสุดท้าย แต่แม่เรามีหมวกสีชมพูให้ให้ตัวเองยัง
มีเราไอเดียวนี่ไง
<laughs> อ๋อนี่นะ ถ้าเราไปเจ้าของไปแล้วเราไม่มีหมวกให้ตัวเองนะตลกกัน
มันมีสิบใบทั้งหมดอ่ะ
คือของผมผมก็มีแค่ใบเดียวเท่านั้น มาโอเคครับ ครับผม the ครับผม the last one นะครับผมคุณ
ตาเดลเรียก ขึ้น
คุณ คุณ
แม่อยากรู้เสียงนี้มันคืออะไร
ยูฮัน
อ๋อ
ยูคุณยูฮัน เชาครับผมคุณยูฮันเชานะครับผมใช่คุณ ยุนฮาน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เขาคือคุณยุนฮานนะครับผมยุนฮานนะครับ อ๋อไอเขานี้ผมคุณครับผมเพราะผมเพิ่งไปขโมยรูปจากไอเขาเข้ามา โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ เอ่อ Lucky Draw ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับคนที่
ติดต่อ ไปที่จุง Official
ขอบคุณที่ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมสนุกไปด้วยกันนะครับ ก็เป็นแบบเป็นกิจกรรมเล็ก ๆ นะครับไว้แจกของนะครับผมก็ใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่เอ่อเห็นชื่อตัวเองนะครับ ผมเดี๋ยวผมมามาประกาศอีกทีใน ใน X ก็ได้หรือว่าใครที่รู้ตัวแล้วนะครับ สามารถติดต่อไปทางเอ่อ จุง Official ได้เลยนะครับ ทุกคนครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็หวังว่าสนุกกันนะครับ ทุกคนเจอกันใหม่ครับ ทุกคนไปละ อ้าว
เจ้ามานี่ลูก
Dene bir kere.
Hangisine? Congratulations.
Congratulations. O çok güzel lan. <laughs>
Bro.
No. Okay. Wait, wait. Bir kere. Bir kere aç aç aç. <laughs> Bir kere kere kere.
Bir daha bir daha.
Neyse. Ah. Ay! One, two, three.
Okay, push. Seç bir tane seç. Basamıyorum.
พอเร็ว บ๊ายบาย
Bye.